หลังจากที่ลองของซีรีส์ได้เริ่มออกอาละวาดก็สร้างความขนลุกขนพองไปตามๆกัน
มึงต้องรับวิชาจากกูเพื่อไปสู้ของดำในตัวมึงตอนนี้
ด้วยเรื่องราวอันเข้มข้นในชมรมเชียร์ลีดเดอร์และความเสียวสยองของการใช้คุณไสยมนต์ดำทำให้ลองของซีรีส์ทั้งแปลกแหวก ฉีกทุกกฎซีรีส์ในการทำของจนติดอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเกือบทุกตอนที่ on air เรามาย้อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในลองของซีรีส์ก่อนจะเข้าสู่บทสรุปสุดท้ายที่กำลังใกล้เข้ามา เปิดปมลึกของแพรวาสตาฟสาวทีมเชียร์ที่เพื่อนร่วมทีมไม่ชอบหน้า
ยาก ดูนู่นดิ
เธอถูกบูลลี่
มึงนี่ก็ไวเกิน
ถูกทำร้าย
มายุ่งกับแฟนกูไหมวะฮะ
มีคลิปหลุดสุดฉาวที่เธอยืนยันหนักแน่นว่าผู้หญิงในคลิปไม่ใช่เธอ
อาจารย์หนูโดนใส่ร้ายอาจารย์ต้องช่วยหนูนะ
ถึงเธอจะพูดไปก็ไม่มีใครเขาเชื่อเธอหรอก
และที่หนักสุดมีใครบางคนเล่นงานโดยใช้คุณไสยจนแทบปางตาย นัทและคินสองหนุ่มทีมเชียร์ ความฮอตของทั้งคู่ทำให้เกิดกระแสคู่จิ้นแห่งปี
ก็พวกกูสองคนน่ารักนี่หว่า
แต่ยังเป็นที่กังขาว่าเป็นคู่จริงหรือคู่ไสยศาสตร์ เอย่าและผิงสองสาวดาวแห่งทีมเชียร์จากเพื่อนรักแต่กลับหักเหลี่ยมโหด
มึงเลิกคบกูไปเลยก็ได้นะย่า มึงก็แค่เหี้ย มึงก็เหี้ยเหมือนกันแหละ
เพราะการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งเซนเตอร์ประจำทีมทำให้ทั้งคู่ประกาศความเป็นศัตรูถึงขั้นไม่เผาผีกัน
มึงทำทุกวิถีทางเพื่อได้ตำแหน่งนี้มากใช่ปะ เออ กูก็ทำได้เหมือนกัน
เมื่อเกิดเรื่องราวที่ร้าวหนักในชมรม แดนและลิลินสองสมาชิกคู่รักทีมเชียร์ได้พบหลักฐานบางอย่างว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชมรมอาจไม่ได้เกิดเพราะอารมณ์พาไปแต่อาจมีเรื่องไสยศาสตร์มาเกี่ยวข้อง
เราว่า ครอบครัวแพรวาไม่ธรรมดาแล้ว
และจุดเริ่มต้นตรงนี้ทำให้ทั้งคู่ได้รู้แล้วว่ากำลังจะเจอกับอะไรไม่ใช่แค่แดนและลิลินที่ค้นพบเรื่องมนต์ดำที่ชวนหวาดผวาแต่ไข่มุกก็มีหลักฐานที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนและเป็นการชี้ชัดว่าแพรวาต้องมีเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดายิ่งค้นหายิ่งน่าสงสัยและทำให้เรื่องราวยิ่งบานปลายเลวร้ายลงไปอีกไข่มุกเธอจะหยุดหรือไปต่อ
พี่ลิลิน พี่ลิลินช่วยหนูด้วย
สมาชิกในทีมเชียร์ถูกคุณไสยเล่นงานอย่างหนักโดยเฉพาะเอย่าและเบรฟคู่รักแห่งปีดาวประจำทีมเชียร์ทั้งคู่กำลังตกอยู่ในอันตรายถึงแม้ความจริงมีเพียงหนึ่งแต่ความน่าสะพรึงกำลังถาโถมมาทุกรูปแบบจนมาถึงบทสรุปของการเล่นของใครจะตายใครจะรอดโฉมหน้าคนเล่นของตัวจริงกำลังจะปรากฏติดตามบทสรุปกันได้ใน ลองของซีรีส์วันอาทิตย์นี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเสนอเป็นตอนจบทางช่อง สาม ห้ามพลาดเด็ดขาด